ซุปเปอร์บอลกับชาญฤทธิ์นะครับ น้ำหนักชั่งหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่ากันครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดต่อหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดครับอายุสิบเก้าปีเท่ากันนะครับ ซุปเปอร์บอลนั้นห้าสิบสามไฟต์นะครับชนะสี่สิบ แพ้สิบสองเสมอหนึ่งส่วนชาญฤทธิ์นั้นสี่สิบไฟต์ครับชนะสามสิบแพ้สิบนะครับยังไม่เสมอใคร พัทลุงก็สุราษฎร์ธานีครับ ใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้ นี่คือป่าตองไฟไนท์นะครับเราติดตามชมการถ่ายทอดสดผ่านสถานีโทร วิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้านะครับ จากสนามมวยป่าตอง สนามมวยป่าตองซึ่งเป็นสนามมวยเบอร์หนึ่งของเกาะภูเก็ตในเวลานี้แหละครับ ภายใต้การบริหารงานของดรชัยนันท์สุทธิกุล ย้ำกันอีกครั้งว่าเรามีมวยด้วยกันห้าวันนะครับวันจันทร์ศึก พี เค วัน Monday Night โดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตหรือว่านิพนธ์วิชัยดิษฐ์นะครับ วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงานพฤหัสบดีครับป่าตอง Fight Night โดยหนุ่มน้อยเมืองใหญ่หรือว่าสำนึกพัฒบุรีนะครับช่องห้าถ่ายทอดสด แล้วก็วันเสาร์ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงานนะครับส่วนวันอาทิตย์เป็นป่าตองคอมแบทครับ โดยฝีมือของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองใหญ่หรือว่าสำนึกพัฒบุรีพร้อมทีมงานนะครับทั้งห้ารายการเราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลกับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้และก็นายนา รีสอร์ทแอนด์สปาบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติเสน่ห์ภูเก็ตนึกถึงที่พักนึกถึงนายนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับ ป่าตองไฟไนท์ต้องขอขอบคุณท่านพลเอกกิติสมสนั่นครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าขอบคุณท่านโสพลสุวรรณรัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและก็ท่านธีรพงษ์ช่วยชูกับปลัดจังหวัดภูเก็ตพร้อมทั้งท่านผอธนาวุฒิเพชรละนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ต ขอบคุณวีนัมครับอุปกรณ์สวยๆอุปกรณ์กีฬาทุกชนิดนะครับ โดยเฉพาะเสื้อผ้าและอุปกรณ์ muay thai ที่สนับสนุน ป่าตองไฟไนท์ด้วยดีนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่า เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ร่วมแสดงความเสียใจต่อการ จากไปของคุณแม่เขียว พัดบุรีนะครับ คุณแม่ของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองใหญ่หรือว่าสำนึกพัดบุรีนะครับท่านจากโลกนี้ไปด้วยโรคชราในวัยหนึ่งร้อยสองปี ขณะนี้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดควนพระ อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงครับ ยกที่หนึ่งนะครับ แดงนั้นพัทลุงครับฝ่ายน้ำเงินนั้นสุราษฎร์ธานี
พูดถึงคู่นี้อายุนี่เท่ากันเลยนะพี่อนะสิบ
อายุเท่ากันส่วนสูงเท่ากันหนึ่งร้อยหกสิบแปดกับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด
อ่ะ อืมก็ใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงกันเลยครับ
อายุสิบเก้าปีครับ รุ่นนี้ก็บอกว่าแกร่งเลย
รุ่นเหนื่อยง่ายหงายเร็ว
อ่าแต่พูดถึงรุ่นเราละพี่อ้น
เหนื่อยเหนื่อยง่ายหายาก
อ่าแต่ว่าผมยังผมชอบอะไรอย่างนะพี่อ้นอ่ะพี่อ้นเคยดู
ฮะ
TikTok ไหม
ฮะ
ช่วงนี้นี่มันมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าชอบคนแก่
โอ้โห
อ่าถือว่าถือว่าเป็นดาว TikTok ปักใต้อะแกชื่ออะไรนะผมไม่แน่ใจนะ
อ่า
น้องแตงน้องแตง
น้องแตงเอาน้องแตงชอบคนแก่
อ่า ใช่แกบอก
บอกว่าเป็นคอนเทนต์มากกว่าหรือเปล่า
<laughs> แต่ว่าแหมมันดูแล้วมันสบายใจอะพี่อ้น
เออ
อืม
แหมหัวใจมันชุ่มชื้นเนี่ย
ชื่น <laughs> น้องแตงชอบคนแก่
ไม่รู้ว่าเขาจะพูดจริงหรือพูดเล่น
อ่า อ่า
นะ
อ่าอันนี้เนี่ย <laughs> อ่ะมาดูบนเวทีดีกว่าครับ
<laughs> พยายามจะถีบซ้ายไว้ครับซุปเปอร์บอล ชาลิตขยับ ต้องบอกว่า
เนี่ยรูปร่างนี่ถือว่าใกล้เคียงจริงครับยังไม่โดนด้วยกันทั้งคู่เลยครับ อืมนี่ดิสเบรกด้วยทีบก่อนครับ ซุปเปอร์บอลครับถ้าถามว่าชอบใครนี่ไม่ต้องถามนะพี่อ้นนะ
อ่า
อ่าเด็กพัทลุงครับเด็กพัทลุงครับชื่อซุปเปอร์บอล
โอ้โห
อ่า
ส่วน
อ่าไอดอลก็ต้องเป็นซุปเปอร์บอลครับ
อ่า สุราษฎร์ธานีก็ชาลิตโอ้โหแข้งขวาของซุปเปอร์บอลครับ อ่า ต้องบอกว่ามีไอดอลแหละครับ
อืม
พัทลุงนี่เบอร์หนึ่งของพัทลุงตอนนี้นี่ต้องยกให้ซุปเปอร์บอลเลยครับ
อ่าซุปเปอร์บอลรถถังเนี่ย
อ่า
อ่า
ซุปเปอร์บอลรถถังพัทลุงทั้งนั้น
ใช่ครับอ่า
อ่า
ฝากไปถึงซุปเปอร์บอลนี่ผมไม่คิดค่าโฆษณาให้นะ
<laughs>
<laughs> อืม
พยายามจะใช้ลูกถีบซ้ายเลยครับซุปเปอร์บอล
อ่าส่วนมุมน้ำเงินนี่ชาญฤทธิ์ครับพูดถึงอ่า สุราษฎร์นะผมนึกไปถึงโน่นแข้งแข้งหน้าหยกไอ้เพชรเอก
เพชรเอกสาวสุวรรณภักดี
โอ้โหแกหนักหนักเตะหนักมากครับเจอกันบ่อยนะครับน้องเป็นคนนิสัยดีมากครับ
อืมอืม อ่า
ต้องบอกว่านิสัยดี
ลูกบุญธรรมผมเองครับ
อืม
เพชรเอกสาวสุวรรณภักดี
แข้งขวานะพี่อ้นนะ
อ่า แข้งขวาครับ
อืม
เป็น เป็นเด็กนิสัยดีนะครับอยู่กับผมตั้งแต่เล็กๆนะครับ
อืม
เรียกผมพ่อทุกคำ
อ่า
อ่า
ดีครับ อืม ก็จะพยายามยังชิงจังหวะกันอยู่ครับยังใจเย็นครับหมดยกพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
ฮะ ดูภาพช้าๆครับจังหวะวางแข้งขวาของซุปเปอร์บอนเจอแข้งขวาของชาลิต แลกกับคนละดอกคนละทีครับ ชาลิตพยายามจะเน้นที่แข้งขวาจังหวะดึงแล้วคืนครับอือหือแล้วนี่ครับขยับมาเอาคืนเหมือนกันครับซุปเปอร์บอน ไม่มี ให้เสียเปรียบเลยครับจังหวะถีบพยายามจะเกี่ยวครับชาลิต ดูครับ อือหือ อาวุธใกล้เคียงกันจริงครับคู่นี้
Ladies and gentlemen, it's the next competition with the championship Patong Fight Night is with one hundred twenty-six pound between the warrior from Morocco and the warrior from Australia นะครับคู่ต่อไปครับเป็นการชิงแชมป์ป่าตองไฟไนท์หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับระหว่างอัครัม อูชิบีครับจากโมร็อกโกครับเจอกับฟาเฮสไฮดาจากออสเตรเลียครับและก็ต้องขอขอบคุณครับมิสแอนนาเลียจากออสเตรเลียครับอ่าออสซี่ออสซี่ออสซี่ อ่า โอ้โห Thank you very much.
มาลุ้นกันต่อครับยกที่สองครับ SUPERBALL EAKMUANGNONT กับชาลิตสอนพิชัยครับพัทลุงกับสุราษฎร์ธานี อ่าเป็นมวยที่ถูกคู่เลยครับคู่นี้
รูปร่างใกล้เคียงครับ ยกแรกมากันแบบจังหวะฝีมือ แต่ว่าเน้นหนักๆนะพี่อ้นนะ
ฮ่า
ออกน้อยแต่ออกหนักนี่ครับโอ้โหพลาดมาครับโดนแข้งนะครับ
อืมขวามาขวาคืนครับ คนละดอกคนละทีเลยครับ จังหวะวางแข้งขวาของซุปเปอร์บอน
มุมแดงนี่ สำนัก เพชรหนุ่มน้อยนะครับ พูดถึงพูดถึงเพชรหนุ่มน้อยนี่ของโปรโมเตอร์นะพี่อ้นนะแต่ว่าเราบรรยายนี่เราไม่เข้าข้างใครออกใครนะพี่อ้น
อ่า อ่า
เราเป็นกลางครับ เป็น
และที่ที่สำคัญ
อืม
โปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองใหญ่ก็จัดมวยนี่ไม่เคยเอาเปรียบ
อืม
ไม่เคยเอาเปรียบคู่ต่อสู้นะครับต้องบอกว่า มวยของเพชรหนุ่มน้อยนี่แพ้ได้ชนะได้
อืมก็ต้องบอกว่าแม่
จัดแล้วขอให้สนุกอย่างเดียวครับ
คนภาคสองคนนี่ต้องบอกว่าถึงเป็นคนใต้ก็จริงแต่เป็นกลางครับ
อ่าเป็นกลางเป็นกลาง
<laughs> อ่าแล้วก็แฟนโอ้
โอ้ย
แล้วก็แฟนมวยนิติชมได้นะพี่อ้นนะ
อ่า ได้ครับ
อ่าแฟนมวยนิติชมมาได้ครับอ่า
แล้วบางทีการการบรรยายเนี่ยเหมือนกับว่าเข้าข้างแต่จริงๆไม่ได้เข้าข้าง
อืม อืม
ถ้าฝ่ายน้ำเงินออกเหมือนมาริลัวเมื่อกี้
อืม
ก็มาริลัวออกอาวุธเราก็ต้อง บรรยายมาริลัวออกอาวุธ
อ่าครับผม
นี่ครับอ่าก็พอแฟนมวยนิติชมมาได้ครับ
นี่ครับ อ่าติชมมันได้
อ่าแล้วก็เรามีตอนนี้มี เอฟ ซี นะอ่าผมมีอยู่คนหนึ่งเซียนเซียนป่าตองเซียนป่าตอง
โอ้โอ้โหสายมาสายมา
อ่าเอฟ ซี อ่า มาดูกันบนเวทีก่อนครับมาดูบนเวทีครับ
อ่า สายของซุปเปอร์บอลครับสามดอกแล้วครับเมื่อกี้เกี่ยวได้พยายามจะคืนด้วยศอกขวาอ่าชาลิตชาลิต
อ่า
ไล่แขนโอ้ดูก็พยายามจะกดแขนแล้วครับชาลิตอ่า
มาขวาง
วุฒิพัฒน์ชมขุนครับแยกออกมา
ขวางได้ดีเหมือนกันพี่อ้นขวางได้ดีเหมือนกัน
อ่า
อื มนี่ อ่าสุราษฎร์ไม่ธรรมดาครับอ้าวไล่แขนเสียบยัดซ้ายโอ้โหยัดเข้าไปครับ
อุ้ย เอาแล้วครับจังหวะยัดไส้ของชาลิต
อืม
อ่า ขวางหน้าแล้วยัดไส้ของแกทำได้ดีครับ เข่าขวาของซุปเปอร์บอล โอ้เล่นกันหนักๆแรงๆเลยครับคู่นี้
น่าไม่อยากจะให้กรรมการทำงาน ยากลำบากครับนี่ครับ อืมเช็คบินได้เช็คบินเลยครับโอ
โอ้ย
้ย
โอ้โห ศอกขวาเมื่อกี้ครับซุปเปอร์บอลกะเอาทีเดียวอยู่เลยครับ
อ่าใครพลาดก็ลงเปลแหละครับใครพลาดลงเปลครับ อืมดีเบรกด้วยที่ครับนี่ อ่าหลักเหลี่ยมไม่ธรรมดาครับชาญฤทธิ์
โอ้โห อยู่ที่การยืนระยะปลายๆนะครับหัวจิตหัวใจนี่ต้องบอกว่าสอบผ่านทั้งคู่เลยครับดูครับจังหวะไล่แขนแล้วเสียบด้วยเข่าขวาของชาลิต
อุ
อ่าโอ้ย
้ย มา
ร้องอุ้ยทั้งคู่เลยครับเสียว
มาถ้าเม็ดนี้โดนเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นครับ
มาดูภาพช้าๆนะครับจังหวะถีบเจอแข้งขวาสวนครับ เตะขวาถีบขวาของชาลิตและนี่ครับแม่จังหวะ ฟันศอกขวานะครับ
อ่า อาจารย์นิดก็ยั้ง
กะเอา กะเอาทีเดียวอยู่เหมือนกันครับอ่า
อืมนี่โดนบ้างโดนบ้างครับแม่ต้องต้องยอทางด้านชาญฤทธิ์เมื่อกี้นะยั้งได้ครับ
อืม
อืมแล้วก็ดิยัดไส้ อืมไล่แขนไล่แขนเจอโอ้ยเม็ดนี้ครับอ่า
โอ้ย ใครโดนนี่แล้วนี่ครับเม็ดนี้อื
อ่าหลับตาปีเลยพี่อ้น
โอ้โห โอ้โหฟันกันแบบ ไม่ยั้งเลยครับ
อ่า
กะว่าโดนนี่ ลงเปลทั้งคู่เลยครับ
อ่าแล้วครับลาบมาแล้วเดี๋ยวก็เลือดมาครับอืม
<laughs> โอ้เกมเดือดขึ้นเดือดขึ้นแล้วครับ องศาแห่งความเดือดนี่ ทะลุประหลอดแล้วครับ เล่นกันหนักๆเล่นกันเจ็บๆเล่นกันแรงๆแล้วครับพัทลุงกับสุราษฎร์บ้านใกล้เรือนเคียง
อืม
ไม่มีใครเกรงใจใครเลยครับ
อ่า มาเลยครับมาเลยครับอืม โอ้อ้าว
โอ้ย
ศอกซ้ายคืนด้วยศอกขวาครับ
ซุปเปอร์บอลวางซ้ายแม่ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองครับชาลิตซุปเปอร์บอลวางซ้ายชาลิตโต้ด้วยขวาอ้าวศอกขวาของซุปเปอร์บอล อ่าแล้วครับจังหวะไล่แขนดูก็ว่าศอกใครจะคมกว่ากัน
มาใครกดแขนได้ก่อนคนนั้นได้ควันศอกครับอืมนี่แหละครับ โอ้โหเสียบมาแรงๆครับอืม
อืมฮึ ยับพยายามจะฟันด้วยศอกขวาคืนเหมือนกันครับชาลิตเอาแล้วเจอซ้ายอ่า โอ้เบียดเข้ามาโอ้ย
โอ้ มาพี่โอนพี่โอนคู่นี้นี่ มันน่าจะ มันน่าจะไม่ครบยกนะพี่โอนโอ้ยบอกแล้วครับเสียบโอ้
โอ้ย โอ ย นี่แหละครับรับอาวุธไม่เป็นผลดีครับ
สามเมตรจัดให้เลยครับสามเมตรจัดให้เลยครับอืม
โอ้ โอ้แลกกันมาคู่ขี้สูสีนะครับแต่ว่านี่ครับที่เด็ดที่ขาดครับเอฟ
จังหวะกดแขนได้ครับก็บอกแล้วว่าจังหวะกดแขนได้ครับ และโอ
โอ้โห้
จบข่าวแล้วครับแบบนี้ครับ
ปิดเกมเลยครับ โอ้โห แลกกันฉวัดเฉวียนครับแต่ พอชิงจังหวะนี่ซุปเปอร์บอลแกได้จังหวะครับได้โอกาสครับแกไม่ปล่อยวินาทีทองให้ผ่านเลยครับ เดี๋ยวเรามีภาพช้าให้ดูนะครับจังหวะไล่แขนของแกนี่ยอดเยี่ยมครับ โอ้โห มาดูภาพช้านะครับนี่ครับจังหวะตวัดซ้ายของซุปเปอร์บอลครับ แล้วล็อกในนี่ครับดอกที่หนึ่ง แม่พยายามจะขวางดอกที่สองครับดอกที่สาม ดอกที่สี่ครับโอ้โหลูดตามเข่าเลยครับ อ่า เอาละครับมาแล้วครับย้ำเลยครับอืมยัดไส้พอโอ้ยอ่อนลงมาแกเสียบด้วยขวาครับ อ่า ไม่ปล่อยวินาทีทองให้ผ่านครับ
By the way of knockout on the winner, Red Corner SUPERBOLL EAKMUANGNONT.